ทีมผสมครับรุ่นผู้หญิงนะครับ อันนี้เป็นเสื้อทีมนี้น่าจะเป็น A ไบ นะครับข้างหน้าเป็น LCC นะครับ ทีมผสมนะครับ ขาแรงๆทั้งนั้น เอาไหนเขาบอกไม่มีเนินแล้วมีเนินนี้อีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ <laughs> ไหนเขาบอกไม่มีแล้วยังมีอีกเหรอ อ้าวเขาบอกผมว่าไม่มีเนินแล้วนี่ยังมีอีกนะเนี่ย LCC อันนี้ LCC ครับ ข้างหน้า A ไบ เนินก็ยาวอยู่เหมือนกันนะ ระยะทางแข่งวันนี้หกสิบห้ากิโลนะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ชิวๆ <laughs> ผมไม่ชิวๆนักปั่นเหนื่อยครับ ขึ้นเนินสุดแล้ว ถึงจุดให้น้ำครับ น้ำนี่สนับสนุนโดย ISUZU อันดามันเซลโคกอยนะครับ มาครับจุดให้น้ำจุดให้น้ำ เมื่อเช้าคิดว่าหลงไม่หลงนะครับ <laughs> โอ้ยตรงนี้วิวสวยนะวิวสวยมากเลยแถวนี้ วิวดีครับ ยาวไปเลยยาวไปเลย เพื่อนๆพี่สามารถไปดูใน YouTube ได้นะครับเดี๋ยวผมหลังจากเสร็จแล้วก็จะทยอยลงคลิปนะครับคลิปวิดีโอถ่ายไปเยอะมากนะครับ มันก็มีทั้งสั้นทั้งยาวนะบางทีก็จะเอาไปรวมกันบางทีก็ไม่รวมกันแล้วแต่นะ เดี๋ยวเราเราดูกลุ่มนี้ยาวๆไปเลยครับไม่เป็นไรครับเพราะว่า ไปด้านหน้าก็ นักปั่นนักเข้าเส้นชัยไปเยอะแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังไล่กันอยู่นะ ทีมผสมประเภทหญิงครับ เวลาจะเลี้ยวเลี้ยวเข้าเส้นขาวนี่ก็ต้องดูข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวจักรยานมาไม่ได้นะครับ ความเร็วสูงนะครับ ไล่ครับผู้หญิงไล่นะไล่นะผู้หญิงไล่นะ เร็วนะเร็วเร็ว ยาวๆไป ผสมทีมเหมือนเดิมนะครับ แอล ซี ซี เพราะว่ามันต้องเข้าสามคนนะครับคนหนึ่งคนใดไม่ได้นะครับ ต้องเข้าสามคนนะครับ แล้วเวลาจะจับที่คนสุดท้ายนะครับถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้ แอล ที ซี ครับ ข้างหน้าก็เป็น A ไบนะครับ อีกทีมหนึ่งก็เป็น แอล ซี ซี นะครับ ตอนนี้อยากได้โกโก้เย็นสักแก้วนึงครับ อ้าวลืมไปเลยวันนี้หวยออก <laughs> วันนี้หวยออกอย่าลืมนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แฟนคลับโชคดีนะครับ ผมก็ซื้อไว้ทั้งหมด สามสิบ สามสิบแปดใบนะ วันนี้ซื้อไว้ทั้งหมดสามสิบแปดใบนะ อาจจะโชคดีก็ได้ครับ สามสิบแปดใบครับ วันนี้จัดเต็มจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับสามสิบแปดใบเลย <laughs> การแข่งขันจักรยานประเภททีมนะครับที่โคกกลอยจังหวัด Phang Nga นะครับสนับสนุนกิจกรรมดีๆโดย อบจจังหวัด Phang Nga นะครับ จัดโดยพี่เหนือนะพี่เหนือนะครับร้านจักรยานโคกกลอยจังหวัด Phang Nga นะครับ ก็มาสนับสนุนนะครับซื้ออุปกรณ์จักรยานได้ที่พี่เหนือได้นะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีสนับสนุนงบประมาณการจัดการแข่งขันนะครับ ผู้สนับสนุนหลักก็จะเป็นอบจจังหวัด Phang Nga นะครับ ISUZU อันดามันเซลโคกกลอยจังหวัด Phang Nga นะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนเสริมเพิ่มเติมนะครับข้าวตาถัดนะครับ แล้วก็ข้าวอีก ข้าวอีกมันมีข้าวอีกอันหนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับ ให้ดู อ่ะเดี๋ยวเราให้